ก็สำหรับภารกิจของผมวันนี้ครับเกษตรกรดีครับก็คือการที่วิทน้ำครับเพื่อจับปลาที่อยู่ในคันคูนี่ครับ ซึ่งตอนนี้ครับน้ำลงในส่วนของปลาครับก็ได้มาตกค้างอยู่ในบริเวณของคูค่อนข้างเยอะครับซึ่งวันนี้ผมจะจับเฉพาะปลาช่อนนะครับ ก็เพื่อจะนำปลาช่อนครับที่ได้จับวันนี้ครับไปเลี้ยงไว้ทานที่หลังครับซึ่งผมก็จะไปเลี้ยงในบ่อ PVC ครับที่เดี๋ยวผมได้ทำโครงการไว้นะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าวิธีการเลี้ยงปลาช่อนในบ่อ PVC ที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้จะเป็นยังไงครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะต้องนำปลาที่ได้อยู่นี่ครับ เอาไปล้างทำความสะอาดครับ นี่นะครับ ผมล้างทำความสะอาดมันอยู่ครับตอนนี้มันโดดออกมาข้างนอกครับ นี่ฮะตัวขนาดไซส์นะครับ นี่นะครับ นี่ละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองจับกล้องมาให้ดูกันครับ นะฮะก็ไซส์ถือว่าใหญ่มากครับ โอ้โดดอีกแล้วครับนี่ฮะ เออเดี๋ยว ผมต้องหาวิธีที่จะเอาปลาพวกนี้ครับ ไปปล่อยในส่วนของบ่อ PVC ที่ได้เตรียมไว้นะครับตอนนี้ที่บ่อ PVC ผมเตรียมพร้อมหมดแล้วครับ อ่าเอางี้เดี๋ยวผมเอานี่ปิดดีกว่าครับ แล้วก็ ถือกระมังไปเลยครับไปปล่อยฮะ นี่นะครับบ่อ PVC ครับที่จะทำการปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกันครับ ก็เป็นบ่อ PVC ครับที่ผมใช้เลี้ยงในส่วนของหอยเชอรี่ อ่าแล้วก็หอยขม แล้วก็มีในส่วนของปูปลาไหล กบ แล้วก็ปลาหมอครับตอนนี้ครับจะเลี้ยงปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ซึ่งก็เคยเอามาเลี้ยงอยู่นะครับ หลังจากน้ำท่วมไปล่าสุดครับก็คือ ก็นี่ฮะสภาพ รอยน้ำท่วมนะครับนี่ฮะเป็นรอยน้ำท่วมหมดเลย แล้วมันมีขาดบ้างบางจุดซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องลอง เอาปลาใส่ไปก่อนครับเพราะกลัวปลาจะตายนะครับยังไงก็เดี๋ยวต้องดูครับว่ามันมีน้ำซึมตรงจุดไหนเพราะเนื่องจากว่าบ่อนี้ครับมันจะต้องมีการระบายน้ำได้ด้วยครับคืออย่างน้อยเวลาฝนตกมาน้ำมันสามารถไหลออกได้ ก็เดี๋ยวไงผมจะจับปลาเอาไปปล่อยดีกว่าครับ ครับผมวางนี้ดีกว่าครับเผื่อเขาโดดออกยังไงก็ยังอยู่ในส่วนของบ่อนะครับ เนี่ยขนาด ตัวใหญ่มากครับนะครับ มีปลาหมอตัวใหญ่อยู่ตัวนึงครับก็ปล่อยรวมนะครับ เดี๋ยวปิดนะครับเดี๋ยวเขาจะโดดออกได้ครับ นะครับข้างบนผมก็ใช้ในส่วนของตะข่ายนะครับเป็นตะข่ายเขียวนะครับ แบบประเภทอ่าทีนะครับ อ่าอย่างน้อยปลากระโดดออกไม่ได้ครับอันนี้ คุมไว้นะครับก็คือพยายามให้เขาอยู่แบบ ธรรมชาติมากที่สุดครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเอาผักปอดมาใส่นะครับ ยังไงก็ดีกว่าการขังในส่วนของโอ่งหรือขังในส่วนของบ่อ PVC หรือในส่วนของถังนะครับ เขามีพื้นที่เยอะกว่าแล้วข้างล่างครับมันเป็นดินครับผมทำดินไว้นะครับ ก็จะมีดินให้เขาสามารถมุดได้นะครับ นะฮะ ก็ต้องเอาตัวรัดครับรัดครับ นี่นะครับก็เป็นแหวนรัดนะครับหรือเข็มขัดรัดนะครับซึ่งเขาใช้ในการรัดในส่วนของ PVC นะครับ อันนี้ผมมาดัดแปลงนะครับ นะฮะสามารถกดเข้าไปนะครับแล้วจะล็อกได้นะครับกันปลากระโดดออกครับ สำหรับเพื่อนๆครับใครสนใจที่อยากจะทำในส่วนของบ่อ PVC อย่างที่ผมแนะนำนะครับก็สามารถไปดูในส่วนของคลิปเอางี้เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์นะครับในส่วนของท้ายคลิปนะครับก็จะมีลิงก์นะครับที่เกี่ยวกับการทำบ่อ PVC แล้วก็การเลี้ยงหอยโดยการใช้บ่อ PVC เลี้ยงกบและปลาไหลโดยใช้บ่อ PVC แบบนี้นะครับก็ยังไงไปดูครับรวมถึงวิธีการทำนะครับ ก็เป็น ง่ายๆครับ ซึ่งปลาก็จะอยู่ได้ค่อนข้างยาวนะครับก็คือพูดง่ายว่าปลาไม่ตายครับแล้วค่อนข้างว่าจะโตได้อีกครับเดี๋ยวผมเวลาเลี้ยงนะครับผมก็จะต้องคอยไปหาในส่วนของลูกปลาครับ ไปเอามาใส่อีกทีครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าเขียดนะครับบางทีก็ไปจับเขียดแล้วมาโยนใส่ครับแต่ที่แน่ๆที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเอาผักปอดมาใส่รวมถึงจะต้องเอาสังกะสีครับมาคลุมข้างบนครับเพื่อกันแดดครับเพราะเวลาในช่วงของอ่าเช้าๆครับแดดตรงนี้จะโดนข้างเต็มนะครับ อ่ะเดี๋ยวไงผมขอสังกะสีมาวางคลุมกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะใช้สังกะสีครับในการคลุมบริเวณด้านบนครับเพื่อให้เป็นร่มเงากับปลานะครับ ซึ่งบางคนอาจสงสัยครับว่าในการทำบ่อ PVC อย่างที่ผมแนะนำนะครับเวลาฝนตกน้ำมันจะท่วมไหมหรือจะล้นไหมเอาจริงครับไม่ล้นครับเพราะเนื่องจากว่าบริเวณด้านข้างนะครับนี่ฮะ ผมจะทำการเจาะรูไว้นะครับรูก็จะไม่ใหญ่ครับเป็นรูแบบประเภทว่าน้ำซึมออกได้ครับกรณีที่น้ำฝนตกมายังไงมันก็จะไม่ขังเลยครับ บ่อ PVC เลี้ยงปลาบ่อนี้ครับผมใช้มาปีนี้เข้าปีที่สี่หรือปีที่ห้าแล้วครับก็ยังสามารถใช้งานได้ดีครับ นี่ฮะบริเวณด้านข้างครับก็จะมีรูที่ระบายน้ำออกมาครับถ้าเกิดน้ำมันเยอะมันก็จะไหลออกครับ แต่เราต้องหมั่นมาดูในส่วนของปลานะครับว่าน้ำมันแห้งมากแห้งน้อยขนาดไหนครับก็คือปลาช่อนน่ะที่ผมได้เลี้ยงไว้นี่ครับผมจะไม่ได้ให้น้ำเยอะนะครับผมจะให้น้ำอยู่ประมาณด้านข้างครับก็คือประมาณอ่าอยู่ที่ประมาณสักคืบครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะต้องไปเอาผักปอดครับมาใส่เพิ่มครับ แล้วส่วนตอนเย็นเดี๋ยวจะต้องไปจับเขียดหรือไม่ก็ต้องไปหาลูกปลาหรือไม่ต้องจับลูกปลาครับที่ได้วิทคายฮะเดี๋ยวต้องช้อนลูกปลามา แล้วก็เอามาปล่อยให้เป็นอาหารกับปลาที่อยู่ในบ่อนะครับ ยังไงปลาที่อยู่ในบ่อนี้ก็จะไม่ผอมนะครับ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าการขังปลามันจะผอมครับ ซึ่งผมขังไว้ สามสี่ เดือนก็ไม่ผอมครับเพราะเนื่องจากว่าผมให้อาหารทานตลอดเวลาครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้แล้วเห็นเออแปลกดีหรือสนใจอยากทำก็สามารถทดลองทำได้นะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอพอเพียงไงฝากเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาลูกกระดิ่งให้กดลูกกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับสำหรับเพื่อนๆครับใครที่ดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอไม่ว่าคลิปนี้หรือคลิปอื่นครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ วันนี้ยังไงผมเกษตรกรอินดี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ